รีวิวเปรียบเทียบของตัว Xiaomi Pad 5 กับ Pad 6 ในปี 2024 ว่าเป็นไงบ้างผมในการใช้งาน ว่าพี่ใช้งานมาพี่ซื้อมากับราคาตัวนี้ 6,000 ราคานี้ 8,000 ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดผมด้านล่างคลิปนี้ให้เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อไหนเป็นของแท้ไหมพี่ซื้อจากศูนย์ Thai ผ่านลิงก์ที่พี่ผมแนบให้เลยผมกดได้เลยในการสั่งซื้อครับเพราะว่าโปรโมชั่นล่าสุดพี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดให้ด้วยผมในการซื้อนะครับมาดูผมว่าเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 Pad 6 จะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดในปี 2024 ที่พี่จะมาเอามารีวิวในการเปรียบเทียบผมอย่างแรกพี่จะพูดถึงในเรื่องสเปคก่อนครับผมในเรื่องชิปครับตัวนี้ชิปตัวนี้ Snapdragon 860 ตัวนี้ 870 กับความเร็วแตกต่างกันประมาณ 10 ถึง 20% ครับไม่ถึงว่าแตกต่างกันมากเล่นเกมบอกเลยว่าปรับสุดเพียงพอทั้ง 2 ตัวมากในการใช้งานครับกับบอดี้ส่วนตัวบอดี้พี่ก็ชอบทั้ง 2 ครับเพื่อนๆชอบบอดี้ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมนี่ครับอันนี้บอดี้ผมตรงโมดูลกล้องแล้วให้ดูก่อนครับนี่ครับกล้องหลังคือ 13 ล้านเหมือนกันมีไฟแฟลช LED เหมือนกันนะครับซึ่ง skin tone บอกเลยว่าถ้าพี่แอบชอบนะเรื่องกล้องพี่จะให้ดูว่าตัวไหนสวยครับ นี่ครับกล้อง 13 ล้านนะผมบอกเลยบอดี้ผิวสัมผัสของบอดี้ผมของตัว Pad 5 จะมีความมันๆนิดนึงครับตัวนี้ผมจะมีความแบบว่าไม่ได้มันมากจนเกินไปสำหรับพี่อ่ะถือว่าสวยทั้ง 2 ตัวนี้ครับด้านหลังให้ดูเลยครับนี่เพื่อนๆผมชอบตัวไหนนะครับ นี่ครับสเกลว่า Xiaomi เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะนี่ไอผมด้านข้างครับผมตัวนี้นะ ครับได้ครับผมตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ผมแนะนำว่าถ้าซื้อตัว Xiaomi Pad 5นะแนะนำว่าเป็น 256 ส่วนต่างกัน 1 2,000 ก็ถือว่าได้ความจุที่เพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวพี่แนะนำเป็นตัว Pad 5 ที่ความจุ 256 ครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่น base model ครับอันนี้แรม8 GB 128 อันนี้แรม6 GB 128 เป็นรุ่น base model นะครับนี่ครับอันนี้ด้านข้างผมจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเหมือนกันผมตำแหน่งเหมือนกันเลยนะครับด้านบนลำโพง 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos เหมือนกันเลยเสียงพี่จะเปรียบเทียบเสียงด้วยว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับนี่ปึ๊บ นี่ครับลำโพงตำแหน่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการสกรีนนะผมตัวของ Pad 6 จะอยู่ด้านกลางแต่ตัวของ Pad 5 จะอยู่บริเวณขอบผมเขียนว่าตัว Dolby Vision Atmos ครับนี่ครับก็คือการรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับผมตัวนี้ถือว่า work มากครับปุ่ม power อยู่ด้านบนนะผมตัวนี้นะนี่ครับนี่ให้ดูครับผมปึ๊บด้านข้างด้านล่างผมก็เป็นพอร์ต Type C ไม่มีรูหูฟัง 3.5 ผมตัวนี้นะลำโพง 4 ตัวนะครับซึ่งลำโพงบอกเลยว่ามันสุดยอดมากไม่รู้ว่าหน้าจอเป็นไงบ้างครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ 11 นิ้วเหมือนกันทั้งคู่ครับตัวขอบของหน้าจอจะรู้สึกว่าตัว Pad 6 จะมีขอบที่บางกว่านิดหน่อยไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมในเรื่องสเปคนะผมมาดูผม frame rate ของหน้าจอหรือว่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอครับนี่ครับตัวนี้พี่เปิดให้ดูเลยว่าสามารถปรับได้ สูงสุดเท่าไหร่ครับ ในส่วนของตัว Xiaomi Pad 6 นี่ที่สูงสุดคือ 144 Hz อันนี้คือ 120 Hz ครับ พี่ขอปรับที่การแสดงผลของหน้าจอครับมาดูครับผม frame rate นี่ครับ ปรับได้คือตัวนี้ 60 กับ 120 อันนี้คือปรับได้สูงสุดคือ 60 แล้วก็ 90 144 Hz ซึ่งเอาตรงนะ พี่ก็ใช้ตัว 120 Hz ก็เพียงพอ แต่ 144 Hz ถือว่าการลื่นไหลของหน้าจอครับนี่ครับ มันจะมีความลื่นไหลที่ติดนิ้วแล้วก็ความ smooth ที่มากกว่าครับ นี่ ในส่วนหน้าจอครับ อันนี้ความชัดอยู่ที่ 2.5K อันนี้ 2.8K แต่จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ พี่ผมจะขอปรับ Wallpaper ก่อน Wallpaper ในการใช้งานมันมี Wallpaper ที่เป็นแบบเดียวกันไหมครับ นี่ครับ พี่จะขอเปิด Wallpaper ก่อน น่าจะมีนะ ส่วนมากก็เป็นรุ่นเดียวกันนี่ครับ Wallpaper เห็นไหมว่ามีครับ พี่ครับจะขอเปิด Wallpaper ที่เป็นเดียวกันทำให้ดูว่าสีมันเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ ก็คือสีเดียวกันเลยครับผม เปรียบเทียบหน้าจอของตัว Pad 5 จะมีสีที่จัดจ้านมากกว่าครับ พี่จะขอเปิดไปใช้เลยครับผมทั้งคู่เหมือนกันเลยครับ อันนี้พี่ปรับ Wallpaper ให้เหมือนกันนะครับ นี่ปึ๊บ นะครับทุกอย่างของสีหน้าจอครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองสนใจว่าเฮ้ยชอบตัวไหน Xiaomi Pad 5 หรือ Pad 6 แต่เอาตรงนะสีของหน้าจอ ถ้าสีที่สดใสมากกว่าจะเป็น Pad 5 แต่ Pad 6 มันจะเป็นแบบสีที่นุ่มนวลตา สามารถดูได้อย่างสบายตา แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งาน ถือว่ามีความคมชัดที่มากกว่า Pad 5 นะครับ นี่ครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม ความลื่นไหลครับผมของการ touch มาดูผมเรื่องเสียงเป็นไงบ้างเนาะ body ให้ดูแล้วว่า body ก็สวยงามทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ ส่วนตัว body ก็สวยงามทั้งคู่ครับ มาดูว่าเรื่องเสียงผมพี่จะขอเปิดเสียงให้ดูว่าเฮ้ยเสียงมันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับนะครับ พี่จะขอเปิดเพลงแนว EDM ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่พี่อยากเปิดแล้วแหละเพลงนี้นี่ครับ Good Day แล้วกันเนาะนี่ครับพี่ผมจะขอเปิดตัว Xiaomi Pad 5 ก่อนนะครับ และพี่จะเอาไมค์ผมไว้ด้านบนนะครับ มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna
คือเสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสมมากเลยครับ คือตัว Pad 5 เสียงก็ยังดีของมันอยู่นะครับ มาดูว่า Pad 6 เป็นไงบ้างนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo.
ถือว่าเสียง Pad 6 คุณภาพเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์เสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ้มออกมาได้อย่างเหมาะสมนะพี่ว่าโอเคครับผมเรื่องเสียง 4 ตัวเป็นของ Dolby Atmos นี่สบายหายห่วงครับ Pad 5 ครับ
Be a good day. Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good.
เสียงโคตรดี
Set your affirmations, aspirations.
โหเสียงไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆว่าเฮ้ยเสียงตัวไหนดีก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างครับผมว่าเฮ้ยตัว Pad 5 หรือว่า Pad 6 เสียงดีกว่ากันเนาะเพราะว่าพีผมทำการทดสอบให้ดูเลยครับ มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอสีสันจะเป็นไงบ้างผมในการเปิดตัวสูงสุดก็คือ 4K HDR นะครับผมตัวนี้จะเป็นไงบ้างผมจะขอเปิดเลยนี่ครับ สูงสุดผมพี่ปรับเป็น HDR ให้ดูเลยครับ นี่ครับลำโพงมันมีตัว Equalizer ในการปรับซึ่งพีปรับเป็น Equalizer ล่างก็คือแบบว่าให้มันเหมือนกันนะครับผม ก็คือปรับเป็นค่า default มาดูผมสีสันของหน้าจอเป็นไงบ้างนะครับผมนี่ ให้ดูเลยว่าสีสันบอกเลยว่ามันสวยสดงดงามมากครับนี่ครับทั้งคู่บอกเลยว่าสีสันคือสดสวยจริงให้ดูครับให้ดูเลยนี่ คือแบบโหมันสวยงามมากคือให้ดูอีกทีครับ คือมีความสวยงามที่ลงตัวมากเลยครับพี่ขอปิดไฟให้ดูเลยครับนี่ครับคือดูแสงของหน้าจอครับเพื่อนๆชอบตัวไหนครับผมก็คอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยชอบหน้าจอของตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะผมนี่ ผมว่าตัวนี้เนี่ยสีสันมันจะจัดจ้านอันนี้จะเน้นแนวความสมจริงครับตัว Pad 6นะครับ บอกเลยว่า work work ครับปึ๊บ มาดูตรงนี้ปึ๊บขยายครับ นี่ เห็นไหมสีสันครับแล้วแต่คนชอบเลยครับผมว่าสีสันตัวไหนสวยกันครับส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็สวยทั้ง2ตัวนี้ได้อย่างเพียงพอมากครับผมในการใช้งานครับ นี่สวยครับ สวยจริงเอาตรงว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่สีสันแล้วก็ลำโพงคือคุณภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเรื่องหน้าจอนี้หายห่วงมากเลยครับ skin tone หน้าจอนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะผมตัวนี้บอกเลยว่ามัน work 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 หน้าจอกินขาดครับ ทั้งคู่คือหน้าจอแสดงผลได้ คือเอาตรงสายตามนุษย์ก็ไม่ได้แยกมากมายอะไรครับสำหรับพีก็ถือว่าสวยทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรผมในเรื่องหน้าจอครับผมให้ดูครับ ในเรื่องในการใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่พีใช้งานมา 1 วัน ไม่ขอพูดเรื่องสเปค มันจะแบต 8,000 อะไรมิลลิแอมก็คือ 1 วันทั้งวันแบบทั้ง 2 ตัวนี้ก็เหมือนกันทุกประการครับ ไม่ได้แตกต่างกันแบตก็อึด อึดครับ คือแบตก็ใช้งานใน fast charge 33 วัตต์เหมือนกัน แต่หัวชาร์จตัว Pad 5 จะแถมมาในกล่องคือ 22.5 วัตต์ แต่ Pad 6 ไม่แถมสายชาร์จมา แถมแค่ตัวที่เป็นสายชาร์จ แต่พี่ใช้หัวชาร์จที่เป็น third party ของยี่ห้อยูกิอย่างเงี้ยมันก็รองรับพวกชาร์จด่วนได้หรือว่ามี turbo charge ซึ่งพี่ก็ชอบครับผม อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใช่ไหมอันนี้คือรีวิวเองนะครับคือแนะนำว่ามันดีจริง สำหรับตัวหูฟังนะครับผมที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่ได้ใช้งานมากมายใช่ไหมพีก็ซื้อพวกหูเอ้ยหลายคนถามมาเยอะอะว่าพีอะใช้หูฟังอะไรใช่ไหมพีใช้หูฟังของเบสโปรครับผมเบสโปรคอนเน็กนะพีก็ใช้รุ่นนี้ครับผมเบสโปรนี่ครับเบสโปรคอนเน็กซึ่งมันเป็นตัวหูฟังที่มีไมค์4ตัว ซึ่งมันตัดเสียงดีมาก แล้วก็เบสโปรแอร์ครับซึ่งเป็นหูฟังที่ใส่แล้วไม่เจ็บหูเพราะว่าเป็นแบบ open ear ซึ่งมันไม่มี 3.5 ครับพีเลยซื้อหู wireless มาใช้ ซึ่งราคา 700 800นี่แหละไม่แพงครับไม่แพงเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะว่าใช้หูฟังอะไรหูฟังตัวนี้ทนจริง นะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยด้วยนะครับผมหูฟัง นี่ครับวันนี้ผมพี่จะให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องสีสันของตัวกล้องเป็นไงบ้างผมจะขอถ่ายให้ดูณตอนนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับฟังก์ชันของเมนูกล้องก็จะแตกต่างกันแล้วนะครับ นี่ครับพี่จะขอถ่ายให้ดูเลยครับกล้องหลัง 13 ล้านนะครับผมปึ๊บ นี่แบบนี้เลย ถ่ายครับผม นี่ครับตัวของ Xiaomi ผมพี่จะขอปิดตัวฟังก์ชัน AI ก่อน ซึ่ง AI บางทีมันทำให้สีมันแบบนั้น แต่เอาตรงนะ skin tone เอาตรงว่า ถือว่าปิด AI ก็ตามครับของ Xiaomi Pad 5 มันจะเร่งแสงออกมา แสงมันจะออกแนวแบบว่าสีแบบสดๆอะสดใสแต่ถ้าใครชอบแนวสมจริงครับผมไปตัว Xiaomi Pad 6 ครับ จะมีตัวที่สมจริงครับผมในการใช้งานที่มากกว่าครับ นี่เห็นไหมนี่ปึ๊บเห็นไหมครับว่า skin tone สังเกตเลยว่าเป็นสีที่มี skin tone ที่มากกว่าตัวที่แบบตัว Pad 5 Pad 5 จะไม่มีความละเอียดของภาพที่มากกว่าครับสำหรับพี่ 13 ล้านเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอมากๆเลยแหละในการใช้งานครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มมาก กล้องดีลำโพงดีแล้วก็เสียงดีเล่นเกมคือโคตรดีแหละ มาดูว่าผมมาดูกล้องหน้าผมว่าเป็นไงบ้างวิดีโอผม 4K เหมือนกัน ในงานวิดีโอผมพี่จะขอถ่ายให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ จะขอถ่ายงานวิดีโอให้ดูเลยครับปึ๊บ นี่ครับ ขอสไลด์นะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้สไลด์ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับผมมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นไงบ้างเนาะพี่จะขอสไลด์ตรงนี้เหมือนกันครับ 4K เหมือนกันนะผม 30 เฟรม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับมาดูผมว่าเฮ้ยมันเป็นไงบ้างกับไฟล์ตัววิดีโอนะจะให้ดูตัว Pad 5 ก่อนนะครับ ครับ เปิดเสียงกันนะ
5 6 7 8
เอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เสียงไมค์ดูดดีมาก โห Xiaomi Pad 5 เสียงตัวไมโครโฟนดูดเสียงดีมากครับ มาดู Pad 6 นะครับ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
คุณภาพก็ดีเหมือนกันครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
บอกเลยว่าไว้ใจได้ผมคุณภาพดีแน่นอนครับ เรื่องตัววิดีโอนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงแน่นอนครับ เสียงคือดีแล้วก็ใช้ได้ครับ เรื่อง skin tone ในการใช้งานนะบอกเลยว่าไว้ใจได้ครับเพราะกล้องหน้าต่างๆเห็นไหมครับกล้องหน้า ถ้าเป็นกล้องหน้าผมเลนส์ ultra wide มันจะอยู่เลนส์ wide ก็คือตัว Pad 6 จะมีเลนส์ที่เป็นมุมกว้างมากกว่าครับ แต่สีสันเอาตรงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ แต่เอาตรงถ้าพี่ชอบจริงๆอ่ะพี่ชอบตัว Xiaomi Pad 6 มากกว่าครับ แต่เอาตรงว่าเราใช้งานอะไรไม่ได้มากมายก็คือ Pad 5 ก็คือตอบโจทย์นะครับ นี่ครับผมกล้องหน้าก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราปรับนี่ครับ เปิดให้ดูเลยครับผมนี่ครับมันจะเป็นแบบ wide ผมกล้องนี่ปึ๊บนี่ครับก็คือกล้องหน้าสลับปึ๊บนี่ครับอันนี้เป็น wide แล้วครับผม wide นี่ครับอันนี้จะเป็นแบบ normal อันนี้จะเป็นเลนส์ wide เห็นไหมครับว่ากล้องมันแตกต่างกันแล้วนะครับนี่ปึ๊บนี่ปึ๊บเห็นไหมครับว่ามันเลนส์มันแตกต่างกัน ซึ่งคุณสมบัติในการใช้งานกล้องก็ถือว่าโอเคครับ ต่อไปพี่ขอพูดถึงเรื่องเกมครับว่าเกมเป็นไงบ้างสำหรับเกม Genshin Impact ครับ บอกเลยว่าความไหลลื่นของเกมนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ไม่ได้แตกต่างผมปรับได้เป็น Ultra แบบว่าสูงสุดของตัวเกมแบบสูงสุดสบายหายห่วงครับ มีความลื่นไหลของตัวเกมมากสำหรับตัว Genshin Impact ครับผม Pad 5 Pad 6 เล่นเกม Genshin Impact ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ เรื่องเล่นเกมครับมัน CPU มันแบบว่าซีรีส์860 กับ 870 แต่จริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดของ CPU ก็มีความแตกต่างกันมาก แต่พี่สัมผัสในการเล่นเกม พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมสำหรับตัวเกมครับ touch กดถือว่าดีจริงผมสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากผมสำหรับการเล่นเกม confirm เลยว่าเล่นเกมคือดีมาก touch คือดีจริงครับสำหรับเกมตัว PUBG Mobile ครับบอกเลยว่าหายของผม gyroscope ปรับได้เป็น Ultra HDR และเปิด 60 เฟรม แล้วก็เปิด 90 เฟรม ในหมวดที่เป็น HD หรือว่าหมวดที่เป็นแบบว่าสมดุลได้ ถือว่าโคตรเจ๋งมากเลยผมสำหรับตัวเกมที่เป็น PUBG Mobile ครับบอกเลยว่าหายห่วงมากครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานเกมเทอร์โบของทั้ง 2 ตัวนี้ผมนี่ครับมันจะอยู่นี่ด้านนี้ปุ๊บซึ่งดีมากผมสำหรับเกมเทอร์โบที่มีให้เราปรับแล้วผมสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการปรับได้ ซึ่งมันตอบโจทย์มากผม แล้วเกมนี้พี่ปรับผมสูงสุดดูครับผมในการ touch ดูครับผม Xiaomi Pad 5 Pad 6 ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนี่ครับ คือ touch ได้เหมือนกันเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามัน work มาก นี่ครับ คืออันนี้พีไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะผม แต่บอกเลยว่ามันปรับได้สูงสุดในการใช้งานได้เพียงพอมากเลยครับผมนี่ครับ สุดยอดครับผมบอกเลย ลื่นไหลเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับนี่ครับผมอันนี้เกม Genshin Impact ครับผมถ้าเกมนี้ปรับได้สูงสุดเกมอื่นนี่สบายหายห่วงครับบอกเลยว่ามันโคตรลื่นบอกเลยลื่นมากนะครับ นี่ลื่นมากครับ นี่ครับ อันนี้พีครับผม ดู นะครับ นี่บอกเลยว่าสบายมาก แล้วสีสันของหน้าจอผมแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก คือแบบมันสุดๆอะแล้วมัน touch ดูครับ ดูการ touch อันนี้แบบดูเอฟเฟกต์ครับผมเปิดให้ดูเลยตัว Xiaomi Pad 6 กับ Xiaomi Pad 5 บอกเลยว่า touch แบบนี้เลยครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ถือว่าสุดยอดมากครับ สุดยอดจริง Pad 5 ก็ถือว่าโหดมากในปีนี้ครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ดูครับดูครับ ครับดู touch ดีมาก touch โคตรดี แล้วเสียงผมออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก เสียงโคตรดีอ่ะ โอ้ โคตร work บอกเลยว่า work มากดูครับดูกดทับกดดูครับ โคตรสบายบอกเลยว่าเล่นเกม Genshin Impact ได้อย่างสบายครับในส่วน PUBG Mobile ผมในการปรับเนาะอันนี้ปรับเป็นตัวสูงสุดของตัวเกมของ PUBG Mobile ก็คือเป็น HDR HD ครับผมมาดูว่ากราฟิกของตัวนี่ครับดูคือปรับได้เหมือนกันผมปรับ 90 เฟรมเหมือนกันทุกอย่าง บอกเลยว่าไหลลื่นมากในส่วนเกม PUBG Mobile ครับทุกอย่างเหมือนกันเลยครับผมบอกเลยว่าเล่นเกมคือสุดจริง หายห่วงครับบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมในปี 2024 กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 กับ Pad 6 ในปีนี้สำหรับพีถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับเป็นแท็บเล็ตที่พีอยากแนะนำจริงว่าเฮ้ยมันยังคุ้มนะในปีนี้สำหรับเจ้าตัว Pad 5 กับราคาตอนนี้ผมอาจจะมีความจุที่ 256 อยู่ที่ประมาณ 7,000 ก็ถือว่าคุ้มอันนี้ 8,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับสเปคที่ให้มาจัดเต็ม แต่ผมตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าใส่ซิมไหมใส่ซิมไม่ได้เพิ่ม micro SD card ไม่ได้ผมแต่สำหรับพี่อ่ะถือว่าเพียงพอครับแนะนำว่าเป็นความจุเยอะแล้วกันเนาะสำหรับพี่บอกไว้ว่า 128 สพีก็เพียงพอเล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ถือว่ามีความไหลลื่นในแบบของมันครับ ในการแบ่งหน้าจอก็แบ่งหน้าจอได้เหมือนกันเลยครับผมนี่ครับแบ่งแบบนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวพี่จะขอแบ่งหน้าจอให้ดูครับผมว่าเฮ้ยแบ่งหน้าจอเป็นไงบ้างนะครับ นี่ปึ๊บ ครับแบ่งหน้าจอปึ๊บครับเช่นพีผมดู YouTube อยู่เนาะนี่ครับก็แบ่งหน้าจอครับปึ๊บ นี่ครับปึ๊บแล้วก็กดค้างไว้ครับผมแบ่งฟังก์ชัน หรือว่าแอปเพิ่มเราเติมไม่มีเรากดทางนอกครับผมทำการเปิดแอปนะครับผมเช่นรูปภาพพี่ก็เปิดรูปภาพครับผมหรือว่าเปิดแอปอะไรก็ได้ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากเลยครับผมในการแบ่งหน้าจอครับเช่นพี่จะแบ่งเอาสเปคตัวนี้นะครับพี่ก็แบ่งไปเห็นไหมครับว่ามันเป็นแบ่งง่ายและมีความ smooth ครับแบ่งได้แบบนี้ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บแล้วก็มีผม multi window ในการใช้งานด้วย ซึ่งเอาตรงนะมันตอบโจทย์มากครับเช่นพี่เคลียร์แอปกันนะปึ๊บแบบนี้ครับพี่ก็จะใช้ผม multi window ในการแบ่งปึ๊บแบบนี้ปึ๊บนะครับจะเอาแอปไหนเป็น multi window ครับผมแล้วก็เปิดไว้กดค้างไว้ปุ๊บแอปนี้ก็ได้หน้าต่างลอยเห็นไหมครับมันมีคำว่าหน้าต่างลอยจะเอาแอปนี้เป็นหน้าต่างลอยได้ไหมหน้าต่างลอยได้ครับแอปนี้หน้าต่างลอยได้ไหมตัว YouTube บางแอปมันจะรองรับนะผมนี่ครับหน้าต่างลอยได้ไหมนี่ครับหน้าต่างลอยไม่ได้แล้วก็เลือกแอปที่มันเป็นหน้าต่างลอยได้นะผมนี่หน้าต่างลอยมันจะมีฟังก์ชันในการใช้งานหน้าต่างลอยได้ ผมบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคามากในปีนี้ผมสำหรับนี้พีเพผมขอจบคลิปในการรีวิวในการเปรียบเทียบของทั้งสองตัวนี้ผมหวังว่าจะเป็นคลิปที่ตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นไหนนะผมรุ่นนี้รุ่นนี้บอกเลยว่าพีผมจะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมสำหรับนี้ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe สำหรับนี้ขอบคุณครับ